ครูทองอยู่กับคงแป๊ะเป็นเรื่องที่จริงๆเรารู้น้อยมากการหาข้อมูลเกี่ยวกับท่านทั้งสองเนี่ยยากมาก
ผมว่าครูทองอยู่เป็นเป็นครูที่มีความเนียบ ถ้ายุคสมัยเราก็จะต้องเป็นเสื้อเนียบ สูทเนียบ ทุกอย่างคือเนียบหมด แม้กระทั่งลายเส้นในการวาดต่างๆ แล้วก็จะเป็นคนที่วาดรูปต่างๆในในฝาผนัง เป็นภาพที่มีเอกลักษณ์และมีความงดงาม ดูแล้วแบบเวลาเราไปเห็นอะไรที่อยู่ตามฝาผนังแล้วเรารู้สึกว่า โอ้โห มันแบบมันวิจิตรจังเลยอ่ะ เนี่ยเป็นคือความเป็นครูทองอยู่ครับ
คือครูทองอยู่เนี่ยคือเหมือนท่านจะเป็นคนเคร่งครัดเป็นพุทธศาสนิกชนที่มีศรัทธาสูงส่งมากเพราะฉะนั้นภาพท่านเนี่ยจะเป็นภาพขนบแบบ แท้จริงอ่ะ แต่ทีนี้สิ่งที่อยากให้สังเกตคือในบันทึกเนี่ยทุกคนจะเรียกครูทองอยู่หมดเลยแต่คงแปะคนเรียกคงแปะเฉยๆ
คือจริงๆท่าน นะครับเป็นจิตรกรเขียนภาพนะครับมหรสพ นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิต นะครับของผู้คนนะครับในยุคสมัยรัชกาลที่ สาม ต่อรัชกาลที่สี่ นะครับแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่แถวๆท่าน้ำ
ทีนี้ก็มีภาพภาพที่น่าจะเป็นที่วัดบางยี่ขันก็เป็นภาพเทวดาเหาะอยู่แล้วก็มีหนวดแปะแล้วอ้วนๆเขาก็สันนิษฐานว่าเป็นภาพที่ครูทองอยู่วาดล้อเลียนคงแป๊ะเพราะว่าสองคนเนี้ยเป็นศิลปินที่ร่วมสมัยและแข่งขันกันอยู่ในทีก็คือญาติโยมเนี่ยมักจะเรียกร้องให้มาประชันกันอย่างเช่นที่วัดที่เราเอามาอยู่ในเรื่องก็คือวัดทองสุวรรณารามเนี่ยผนังที่ติดกันมีหน้าต่างกั้นแล้วก็วาดผนังติดกันเพื่อจะได้ประชันกันทีนี้สองคนเนี่ยก็จะแตกต่างกันอย่างสุดทางซึ่งภาพของคงแปะจะเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือความไม่สมดุลมันจะตลกอ่ะมันจะมีมีความสนุกมีความแบบกล้าที่จะทำอะไรที่แปลกๆแหวกๆอ่ะเราพูดง่ายๆว่าคนหนึ่งเป็นคนที่ รักษาขนบเป๊ะอีกคนหนึ่งเป็นคนนอกขนบอย่างนี้ดีกว่าเราก็สร้าง character จากภาพว่าคนที่เป๊ะกับขนบเนี่ยก็จะต้องเป็นคนที่อยู่ในขนบเป๊ะขณะที่อีกคนหนึ่งฟรีสไตล์ชีวิตเขาก็น่าจะฟรีสไตล์เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าฮุนเนี่ย ชอบครูทองอยู่ก่อนทีนี้เมื่อฮุนไปขออยู่กับครูทองอยู่เขาก็เลยไม่เอาไงคือพวกลูกศิษย์ไม่เอาไม่ใช่ครูทองอยู่ไม่เอาแต่ครูคงแปะเขาต้องทำอะไรสวนไงกวนพูดง่ายๆเป็นกวนน่ะพอครูทองอยู่ไม่เอากูก็เอาอย่างเงี้ยแบบเพื่อกวนครูทองอยู่อะแหละ
เฮ้ย ใครให้ไอ้เจ๊กยกกาวเข้ามา
เจ๊กสิทธิ์ก็ยกกาวมาให้เจ๊กครูไง มันชื่อเจ้าหุน เป็นลูกศิษย์ฉันเอง เจ้าหุน กราบรุ่นพี่ทุกคนที่นี่ซะ อีกหน่อยเจ้าเจ๊กผมเปียเนี่ย มันจะเป็นช่างเขียนที่เก่งเกิน กว่าหลายคนที่อยู่ที่นี่